สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมพี่น้องปองไปครับสู้กูสุคนนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับผมเข้ารับชมนะครับการรีวิวสินค้ามือสองนะครับจากทางร้านคมออดิโอครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผมเป็นสินค้าของประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกันเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอเป็นนะครับ Power Amp มือสองอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ตัวนี้ นะครับลูกค้า นะครับผมจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าอยากชมรีวิวนะครับดูความปกติของ Power Amp นะครับผมจัดให้ได้นะครับตามใจได้เลยนะครับ วันนี้ครับผมเป็น Power Amp จากบริษัทนะครับ HONIC นะครับเป็นรุ่น ยู ไอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ รุ่นนี้ครับผมสามารถขับ สิบแปด นิ้วนะครับผมคงหล่อได้ข้างละหนึ่งดอกนะครับหรือเป็น สิบห้า นิ้วนะครับ sub bass นะครับข้างละสองถึงสามดอกได้นะครับเป็นรุ่นหม้อแปลงนะครับเป็นรุ่นหม้อแปลง นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเป็นว่านะครับผมจะทดสอบเลยนะครับตัวนี้จริงๆแล้วนะครับสติกเกอร์ยังเดิมๆนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับแต่แผ่นหลังนะครับจะมีสนิมนะครับตรงนี้นะครับจะมีสนิมตรงนี้นะครับผมได้ทำการ ขูดขูดขัดขัดนะครับแล้วก็ทำสีให้ใหม่เลยนะครับอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับแต่ก็นะครับสวยงามขึ้นนะครับนี่ครับสติกเกอร์ตัวนี้ยังไม่ขาดนะครับเดิมๆยังไม่เคยแกะนะครับตัวนี้นะครับ ไม่เคยแกะนะครับนี่คือส่วนทางด้านหลังนะครับผมมีเป็นแจ็คของแจ็ค phone นะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็มีมาให้นะครับผมของแจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับตัวนี้มี ทั้งเป็นแบบ Speakon นะครับแล้วก็มีแบบดำแดงนะครับที่เคยเห็นทั่วไปนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองนะครับให้เจ้าของอ่าได้ดูแล้วกันนะครับถึงความปกตินะครับไม่ว่าจะเป็น Channel A หรือว่า Channel B นะครับ อ่าครับจะเป็นรวดเร็วสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านนี้นะครับเพราะว่ามีเจ้าของรับไปแล้วนะฮะ ขออนุญาตนะครับผม ซาวแป๊บหนึ่งนะครับ เชิบ อ่ะนะครับผม เลือกซาวแป๊บหนึ่งนะครับต้องเลือกซาวที่ไม่มีลิขสิทธิ์แป๊บหนึ่งนะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวช่องจะบินนะฮะ อ่ะเปิดเลยครับผม โอเคนะครับ ช่องหนึ่งขับเป็น sub bass นะครับ บี วี สิบแปด นิ้วโครงหล่อหนึ่งดอกนะครับผมอีกช่องหนึ่งเป็น ตู้เสียงกลางนะครับสองคูณหนึ่งนะครับเป็นดอกสิบสองนิ้วนะครับทดสอบกันเลย ปั๊บนะครับ โอเคครับผมในส่วนของเรื่องของ volume นะครับ volume นะครับปกติดีนะครับทั้งสองช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง A ช่อง B นะครับไม่มีข้อแคก ไม่มีขั้วคากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ลงคลิปก่อนเท่าไหร่นะครับส่วนมากลูกค้าก็ จะโทรมานะครับมีตัวไหนก็เอาช่วงนี้ครับเพราะว่ากลัวไม่ทันได้ใช้งานปีใหม่นะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนบางท่านอาจจะว่าเอ๊ะนะครับมีคนรับไปแล้วนะครับลงคลิปทำไมนะครับเผื่อ บางคนก็ อยากจะเห็นนะครับอยากจะเห็นตัวที่ ตัวเองสั่งไปนะครับว่าปกติดีไหมนะครับออกจากทางร้านนะครับผมเราก็ยินดีนะครับทำคลิปเป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ เจ้าของเครื่องนะครับได้รับชมกันนะครับไม่ว่ากันเนาะนะครับแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า power ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ นะครับมีนะครับเผื่อบางท่านท่านอื่นที่สนใจนะครับผมทางเราก็จะจัดหาให้นะครับสรุปแล้วนะครับผมแท่นนี้นะครับปกติดีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง A หรือว่าช่อง B นะครับ volume ถือว่าสภาพยัง ยังดีนะครับสติกเกอร์ยังไม่เคยแกะนะครับเดี๋ยวท่านที่สั่งจองไว้นะครับผมรอรับได้เลยนะครับจัดส่งวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอจากทางร้านนะครับผมเดี๋ยวสินค้าตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมีความสุขสุขุสุขคนครับพี่น้องครับสำบายดีสวัสดีครับ